นิยายรักแฟนตาซีเรื่อง ท่านดยุคโปรดหยุดแกล้งข้าเสียที ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ตอนที่ 22 อย่างน้อยองค์ชายโรเจอร์ก็ยังฟังไอริสบ้าง เขายอมค้างคืนที่โบสถ์รอให้ลอร์ดคาร์ลอสมาถึง แล้วค่อยออกเดินทางในเช้าวันถัดไป โชคดีที่ลอร์ดคาร์ลอสมาพร้อมกับอัศวินอีก4คน เขาจึงส่งอัศวิน1คนส่งจดหมายกลับเมืองหลวงเพื่อส่งข่าวให้กับลอร์ดดัลลัส ตอนนี้ทั้ง6คนกำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองเอมเบิลที่อยู่ห่างจากโบสถ์กราดาประมาณ4ชั่วโมง ข้านึกไม่ถึงว่าเจ้าจะขี่ม้าเป็นด้วย พ่อเจ้าสอนงั้นหรือ องค์ชายโรเจอร์เอ่ยชื่นชมไอริส อาจารย์ของหม่อมฉันสอนมาเพคะ ไอริสตอบ ตอนนี้เธออยู่ในชุดกระโปรงที่ยาวคลุมเข่า และรองเท้าบูทยาวเพื่อให้สะดวกต่อการเดินทางและการขี่ม้า งั้นหรือ ใครกันที่ยอมสอนวิธีขี่ม้าให้กับสตรี การเติบโตมาในอาณาเขตบลันเชตทำให้หม่อมฉันได้มีโอกาสเรียนรู้วิถีชีวิตของสามัญชนเพคะ ทุกคนที่ให้ความรู้แก่หม่อมฉันก็ถือเป็นอาจารย์ของหม่อมฉันทั้งนั้นเพคะ เจ้าจะบอกว่าคนที่สอนเจ้าขี่ม้าเป็นสามัญชนงั้นหรือ ใช่เพคะ เป็นเพียงชายวัยกลางคนคนหนึ่งเท่านั้นเพคะ ไม่ใช่แค่การขี่ม้า เขายังสอนวิชาการป้องกันตัวให้หม่อมฉันด้วยเพคะ โอ้ เห็นทีข้าต้องไปขอเรียนกับอาจารย์ของเจ้าซะหน่อยแล้ว เผื่อข้าจะได้เก่งขึ้นบ้าง คงไม่ได้หรอกเพคะ ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วเพคะ เขาไม่ใช่คนในอาณาเขตบลันเชตงั้นหรือ ไม่ใช่เพคะ เท่าที่หม่อมฉันเข้าใจในตอนนั้น เขาเป็นเพียงพ่อค้าต่างเมืองและเป็นเพื่อนกับท่านพ่อ ติดตามท่านพ่อของหม่อมฉันมาเพื่อหาช่องทางค้าขายกับอาณาเขตบลันเชต แต่เขาก็อยู่ที่นั่นนานนับเดือนเพียงเพื่อจะสอนวิชาให้หม่อมฉัน หลังจากที่เขาออกเดินทางอีกครั้ง หม่อมฉันก็ได้เจอเขาเพียงปีละครั้งเท่านั้นเพคะ จะว่าไปแล้วเธอเจอท่านลุงโจเอลครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันนะ ไอริสยังจำได้ดีเมื่อตอนเธออายุครบ 15 ปี เอิร์นสตีฟ บิดาของเธอกลับมาที่อาณาเขตบลันเชตพร้อมม้ารูปร่างสง่างามตัวหนึ่ง เขามอบให้เธอเป็นของขวัญวันเกิด พร้อมกับแนะนำท่านลุงโจเอลให้เธอรู้จักในฐานะเพื่อนคู่ค้าของเขา และยังบอกกับเธอว่าท่านลุงโจเอลจะเป็นผู้สอนเธอขี่ม้า ท่านลุงไม่ไปค้าขายกับท่านพ่อหรือคะ ไอริสเอ่ยถามชายวัยกลางคน ขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งพักหลังจากฝึกขี่ม้าในช่วงเช้าเสร็จ พ่อของเจ้ากับลุงทำข้อตกลงกันไว้น่ะ ลุงต้องสอนเจ้าให้ขี่ม้าให้ได้ก่อนถึงจะออกเดินทางได้อีกครั้ง เป็นข้อตกลงแบบไหนกันคะ แบบนี้ถ้าข้ายังขี่ม้าไม่คล่อง ท่านลุงก็ไปไหนไม่ได้งั้นหรือคะ แต่เจ้าเป็นคนหัวไวนะไอริส ดูสิลุงสอนไม่กี่ครั้งเจ้าก็ขี่ม้าได้แล้ว เรียกว่าคุณม้าใจดีไม่ดีดข้าตกไปต่างหากล่ะคะ ข้ายังขี่ม้าไม่คล่อง ข้ายังไม่อยากให้ท่านลุงไปไหน เด็กสาววัยรุ่นตัวน้อยเริ่มงอแง ก่อนหน้านี้เธอได้แต่เก็บตัวอยู่ในคฤหาสน์ พูดคุยกับแอนนาและสาวใช้เท่านั้น นานๆจะออกไปเดินตลาดกับสาวใช้ที แม้กระทั่งตอนนี้บิดาของเธอก็ออกเดินทางไปติดต่อค้าขายอีกครั้ง การมีท่านลุงโจเอลคอยพาเธอออกนอกคฤหาสน์บ่อยๆ ทำให้เธอรู้สึกปลอดโปร่งและกลับมาสดใสร่าเริงอีกครั้ง จริงๆไอริสสามารถขี่ม้าได้แล้ว ซึ่งใช้เวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ แต่ในเมื่อเธอไม่อยากให้ท่านลุงจากไป เธอก็จำเป็นต้องหาวิธียื้อให้เขาอยู่ต่อ ท่านลุงสอนข้าต่อสู้ด้วยได้ไหมคะ ไอริสเอ่ยถาม เธอเคยรู้มาว่าเขาต่อสู้เก่งด้วย เจ้าเป็นสตรี แค่ขี่ม้าได้ก็เหนือกว่าสตรีอื่นใดแล้ว เจ้ายังอยากต่อสู้เป็นด้วยหรือ อย่างน้อยก็เอาไว้ป้องกันตัวนะคะ ใช่แล้ว เธอไม่ได้ต้องการจะสู้เป็นหรอก เธอเพียงแค่กลัวว่าท่านลุงจะจากเธอไป เธอจะกลับไปเป็นเด็กเก็บตัวอีกครั้ง นะคะท่านลุง ถ้าท่านไม่ได้มีธุระเร่งด่วนอะไรที่ไหน อยู่สอนข้าต่อเถอะนะคะ ไอริสเริ่มออดอ้อน และเธอรู้ดีว่าไม้นี้มีหรือท่านลุงโจเอลจะไม่ใจอ่อน ได้สิ ถ้าแค่ใช้ป้องกันตัวแล้วก็นะ โจเอลยิ้มให้กับความใสซื่อของเด็กน้อยตรงหน้า จริงหรือคะท่านลุง ท่านจะสอนข้าจริงหรือ แต่เจ้าอาจเจ็บตัวจากการฝึกนะ เจ้าพร้อมใช่หรือไม่ พร้อมค่ะ ข้าพร้อม ขอเพียงท่านลุงสอนข้า ข้าจะทำตามทุกอย่าง ไอริสอมยิ้มกับตัวเอง จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว ช่วงปีนั้นเป็นปีที่เธอสนุกสนานร่าเริงที่สุด จากการได้ออกไปโลดแล่นนอกคฤหาสน์ ฝึกขี่ม้าและวิชาป้องกันตัวเอง ได้เคลื่อนไหวร่างกายอย่างเต็มที่ ต้องขอบคุณท่านลุงที่ทำให้เธอผ่านช่วงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อในวัยรุ่นได้อย่างมีคุณภาพ ในที่สุดไอริสก็เดินทางมาถึงเมืองเอมเบิล เธอสังเกตเห็นว่าตึกรามบ้านช่องของเมืองนี้ก็ไม่ค่อยต่างจากเมืองในอาณาเขตบลันเชตเท่าไหร่นัก แต่บรรยากาศช่างแตกต่างกัน ผู้คนเดินไปมาอย่างรวดเร็ว ไม่ค่อยยิ้มแย้มเท่าไหร่ แม้แต่ในใจกลางเมืองก็มีชาวบ้านออกมาจับจ่ายซื้อของแล้วก็รีบกลับบ้านเท่านั้น พวกเธอแวะพักทานอาหารกลางวันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมือง ถ้าอยากจะสืบข่าว แน่นอนว่าร้านอาหารย่อมเป็นแหล่งข่าวชั้นดี นี่พวกเจ้าว่าพวกโจรมันจะกลับมาอีกไหม ข้าออกจากบ้านทีไรเป็นต้องเสียวสันหลังตลอดเวลาเลย เสียงของชายคนหนึ่งดังขึ้นจากโต๊ะข้างๆ เขากำลังนั่งคุยกับผู้ร่วมโต๊ะอีก3คน ไม่รู้สิ นี่พวกมันไม่มาหลายสัปดาห์แล้วนะ คงไปปล้นที่อื่นแล้วมั้ง
ดีแล้วไปที่อื่นได้ซะก็ดี พวกเราจะได้ทำมาค้าขายกันบ้าง
คงเป็นเพราะท่านมาควิสส่งทหารมาคุ้มกันพวกเราเพิ่มด้วยละมั้ง พวกมันเลยไม่กล้าออกอาละวาด
ข้าว่าไม่นะ เท่าที่ข้าสังเกต พวกมันเพียงแค่ขโมยของจากชาวบ้านอย่างเรา แต่มันไม่ทำร้ายพวกเราเลยนะ พวกที่ตายก็มีแค่ทหารเท่านั้น
ใช่ๆ แถมตายแปลกๆด้วย ข้าเคยแอบดูจากชั้นบนบ้านข้านะ จู่ๆเหล่าทหารก็ล้มลงหน้าตาเปลี่ยนไปเป็นสีม่วงคล้ำเหมือนโดนสาปเลย
ไอริสลุกพรวดขึ้น พุ่งตัวไปนั่งร่วมวงกับโต๊ะข้างๆทันที นี่พี่ชาย แล้วพวกท่านรอดมาได้อย่างไรหรือ พวกท่านไม่ถูกสาปด้วยหรือ โธ่แม่หนู เจ้าเพิ่งเดินทางผ่านมาทางนี้สินะ เจ้าไม่รู้อะไร พอพวกโจรน่ากลัวพวกนี้มา พวกเราก็เผ่นเข้าบ้าน ปิดบ้านกันหมดสิ ใครจะบ้ายืนรอให้เขามาทำร้ายเราล่ะ อ้อ แล้วพวกโจรหน้าตาท่าทางเป็นอย่างไรหรือคะ ไม่เคยมีใครเห็นหน้าพวกมันหรอก พวกมันสวมชุดดำ มีผ้าคลุมสีดำปิดบังหน้าไว้ทุกคนเลย มือข้างหนึ่งถือดาบ
ตอนที่พวกมันตะลุมบอนกับพวกทหารนะ ควันลอยฟุ้งเลย
ใช่ๆ ที่ข้ามองเห็นทหารล้มลงเพราะข้ามองจากชั้นสองของบ้านน่ะ
มีควันด้วยหรือ แล้วไงต่อพี่ชาย พวกมันต่อสู้เก่งไหม เล่าต่อสิ
ข้าไม่ได้ยินแม้แต่เสียงต่อสู้นะ ดูเหมือนพวกมันสาปพวกทหารมากกว่า หลังจากที่พวกทหารล้มลงแล้ว พวกมันก็หยิบเสบียงติดไม้ติดมือไปคนละหน่อย
งั้นหรือ แล้วพวกมันมาบ่อยหรือไม่คะพี่ชาย ตอนแรกมันก็มาสัปดาห์ละครั้ง แต่ตอนนี้ทหารเยอะขึ้น นี่ก็ไม่มาหลายสัปดาห์แล้วล่ะ ขอบคุณพวกท่านมากนะคะพี่ชายทั้งหลาย ไอริสกล่าว พร้อมกับหันกลับไปคว้าขวดเหล้าจากโต๊ะตัวเองไปวางบนโต๊ะของเหล่าพี่ชายทั้งหลาย อ่ะ ข้าขอเลี้ยงเหล้าท่านตอบแทนที่เล่าเรื่องนี้ให้ข้าฟังนะคะ
ขอบใจมากแม่หนู ถ้าอยากรู้อะไรถามได้นะ
ไอริสกลับมานั่งที่โต๊ะ เธอสบตากับองค์ชายโรเจอร์ที่กำลังสบตาเธอกลับด้วยสายตาเคร่งเครียด เขาพยักหน้าให้เธอเล็กน้อย เจ้านี่ทำตัวกลมกลืนกับคนอื่นเก่งนี่ไอริส หม่อมฉันจะถือว่าเป็นคำชมนะเพคะ จากใจข้าเลย เจ้าเก่งมาก ขอบใจเจ้ามาก เราได้ข้อมูลดีๆมาเพียบ ทีนี้ก็รู้แล้วนะเพคะว่าพวกนั้นสังหารเหล่าทหารอย่างไร จะทำอย่างไรต่อดีเพคะ กลับกันเลยดีหรือไม่เพคะ ในเมื่อได้ข้อมูลมาแล้วและพวกโจรก็ไม่โผล่มานานแล้ว ดูเหมือนว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ต่อ ข้าอยากอยู่ที่นี่รอดูสถานการณ์สัก2-3 วัน เผื่อพวกมันจะมาช่วงนี้พอดีฝ่าบาทอยากเจอโจรหรือเพคะ ถ้าพวกมันรู้ว่าองค์ชายรัชทายาทอยู่ที่นี่ก็คงจะรีบมากันนะเพคะ มีใครบ้างที่ไม่อยากเอาชีวิตองค์ชายและอวดอ้างเป็นผลงานตัวเอง เจ้าก็ช่างประชดประชันข้าเหลือเกินนะไอริส หม่อมฉันพูดจริงๆนะเพคะ ถ้าฝ่าบาทอยากให้พวกมันโผล่มาก็ลองเปิดเผยตัวตนดูสิเพคะ ข้ารู้ แต่เราก็ต้องสืบต่อกันอีกหน่อย จะได้วางแผนรับมือพวกมันไงไอริส อีกอย่างดัลลัสยังไม่มาเลย ฝ่าบาทอยากให้ลอร์ดดัลลัสถูกสาปเหมือนทหารคนอื่นๆงั้นหรือเพคะ ไอริส ข้าเริ่มแยกไม่ออกแล้วนะว่าประโยคไหนเจ้าพูดจริง ประโยคไหนเจ้าแค่ประชดข้า ใครจะกล้าประชดฝ่าบาทล่ะเพคะ ไอริสเบ้ปาก ส่ายหัวเล็กน้อยให้กับชายหนุ่ม ในขณะที่เขาก็ยื่นมือมายีผมเธอเล่นด้วยความเอ็นดู เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้าทำให้ออสตินดูเป็นไอ้โง่ไปเลยที่ปล่อยเจ้าหลุดมือไป โจร พวกโจรมาแล้ว รีบกลับบ้านกันเร็ว ความโกลาหลบังเกิดขึ้นในพริบตา ทั้งในและนอกร้านอาหาร ชาวบ้านต่างวิ่งกันวุ่นวาย ร้านอื่นๆก็รีบปิดร้านกันจ้าละหวั่น ไม่ได้สนใจข้าวของที่ตกกระจัดกระจายอยู่หน้าร้านเลยสักนิด ลูกค้าในร้านอาหารที่ไอริสอยู่ก็ต่างรีบวิ่งกลับบ้านของตัวเอง พวกท่านก็รีบกลับที่พักเถิด ข้าต้องปิดร้านแล้ว มื้อนี้ถือว่าข้าเลี้ยงแล้วกันนะ ไปไปไปรีบไป ชายสูงวัยที่น่าจะเป็นเจ้าของร้านรีบเอ่ยไล่ ไอริส องค์ชายและเหล่าอัศวินจึงต้องออกมานอกร้าน รีบขึ้นควบม้าของตัวเอง พวกชาวบ้านหนีกันคนละทางแบบนี้ เดาไม่ถูกเลยว่าพวกมันจะมาจากทางไหน ไปทางนี้แล้วกัน ว่าแล้วองค์ชายโรเจอร์ก็ควบม้านำทุกคนไปยังทิศตะวันตก แต่ไปได้ไม่ไกลนัก ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนจำนวนมากด้านหน้า องค์ชายโรเจอร์จึงรีบให้สัญญาณหยุด และรีบพาทุกคนหลบที่ตรอกเล็กๆ ด้านหน้าห่างไปไม่ไกลนัก เหล่าทหารหลายสิบคนกำลังวิ่งกรูเข้าปะทะกับชายชุดดำที่ยืนนิ่งพร้อมรับมือ ทุกคนมีดาบอยู่ในมือแต่ไม่มีใครหยิบออกมาจากฝัก ไอริสสังเกตเห็นชายคนหนึ่งถือกระบอกไม้ไผ่ไว้ในมือ จากนั้นก็เขวี้ยงมันออกไปใส่เหล่าทหาร ฝุ่นละอองลอยคละคลุ้ง ราวกับมีหมอกลงในฤดูหนาว จากนั้นทหารก็เริ่มหยุดนิ่งและล้มลง ไม่ใช่ควันแต่เป็นผงฝุ่นเหล่านั้นสินะ จะว่าอย่างไรนะไอริส องค์ชายหันมาถาม เขาเองก็ยังอึ้งกับเหตุการณ์ตรงหน้า ทุกคนหาผ้าปิดปากปิดจมูกตัวเองไว้ พิษมาจากผงฝุ่นนั่น หากสูดดมเข้าไปเราจะตายก่อนจะได้จับดาบสู้อีกนะ ไอริสรีบบอกทุกคนพลางหยิบผ้าเช็ดหน้ามาปิดจมูก ซึ่งทุกคนก็รีบทำตามแต่โดยดี หมอกควันเริ่มลอยมายังที่ที่พวกเธออยู่ พวกโจรชุดดำก็เริ่มเดินลาดตระเวนไปทั่ว เอาล่ะ เรารีบไปจากที่นี่กันก่อนเถอะ เราแยกกันดีหรือไม่เพคะ ได้ งั้นเจ้ากับคาร์ลอสคอยคุ้มกันไอริส ส่วนเจ้าสองคนไปกับข้า ร่างสูงหันไปสั่งอัศวินของตน ก่อนจะหันกลับมากำชับหญิงสาวคนเดียวในกลุ่ม เจ้าไปทางนั้น ข้าจะไปทางนี้ มุ่งหน้าลงใต้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่หมู่บ้านข้างหน้า ได้เพคะ เมื่อพวกเธอเริ่มควบม้าออกจากจุดที่ซ่อน เสียงม้าก็ทำให้พวกโจรชุดดำรู้ตัวและรีบวิ่งตามทันที ไอริสได้ยินพวกมันส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง ไม่กี่อึดใจก็มีพวกโจรชุดดำควบม้าตามหลังพวกเธอถึง5 คน ถึงแม้ว่าพวกเธอจะแบ่งออกเป็น2กลุ่ม พวกโจรก็แบ่งกันไล่ตามอย่างกระชั้นชิด ราวกับรู้เส้นทางเมืองนี้เป็นอย่างดี ไอริสควบม้าออกจากประตูเมืองทางทิศเหนือมุ่งหน้าสู่ป่ารก แต่ถึงกระนั้นพวกเธอก็ถอยหลังกลับไม่ได้ เธอได้ยินเสียงลอร์ดคาร์ลอสตะโกนบอกให้เธอล่วงหน้าไปก่อน พวกเขาสองคนจะถ่วงเวลารับมือกับพวกโจร แต่ในขณะที่เธอกำลังหยุดม้าหันไปมองอัศวินสองคนที่กำลังต่อสู้อย่างลังเล ก็มีโจรชุดดำคนหนึ่งควบม้าตามเธอมา เธอจึงต้องรีบควบม้าต่อไปข้างหน้าอย่างไม่คิดชีวิต ไอริสไม่รู้ว่าเธอควบม้าเข้ามาในป่าไกลแค่ไหนแล้ว แต่เจ้าโจรชุดดำยังตามเธออยู่ไม่ลดละ เสียงม้าของเธอร้องอย่างโหยหวนและล้มลงบนพื้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ไอริสกลิ้งตกลงไปด้านข้าง เธอรู้สึกเจ็บแปลบที่ต้นขาด้านซ้าย ไอริสหันไปมองที่ขาหลังของม้า ลูกดอกอาบยาพิษงั้นหรือ ขอบใจมากนะเจ้าม้า ขอโทษที่ต้องทิ้งเจ้าไว้ที่นี่ หญิงสาวรีบรุดพาตัวเองวิ่งต่อไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ความรู้สึกเจ็บปวดที่ต้นขาทวีคูณขึ้น แต่เธอก็ไม่สามารถหยุดวิ่งได้ สายตาเธอสอดส่องซ้ายขวาหาที่ซ่อนกำบังตัว และแล้วเธอก็ตัดสินใจเข้าไปหลบหลังต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เพราะเธอวิ่งต่อไปไม่ไหวแล้ว โจรชุดดำเองก็ควบม้ามาหยุดอยู่ใกล้ๆเธอ ออกมาเถอะแม่หนู ไม่รู้หรือว่าที่นี่คือป่าต้องห้าม ต่อให้เจ้ารอดพ้นเงื้อมมือข้า เจ้าก็ต้องตายในป่านี้อยู่ดี กลับไปกับข้าซะเถอะ เสียงโจรตะโกนร้องบอก ไอริสยืนตัวสั่นอยู่หลังต้นไม้ น้ำตาไหลอาบหน้า เธอเม้มปากแน่นไม่ให้เสียงเล็ดลอดออกมา ความรู้สึกเจ็บปวดที่ต้นขาดูเหมือนจะลามไปทั่วร่าง ต่อให้อยากก้าวเดิน แต่ขาของเธอก็ไม่ทำตามคำสั่งแล้ว ฮึอยู่ตรงนั้นหรือ โจรชุดดำลงจากหลังม้า ย่างสามขุมตรงมายังต้นไม้ที่เธออยู่ ในมือมีลูกดอกอาบยาพิษเตรียมพร้อมที่จะปาใส่เธอ โจรชุดดำเดินมาในองศาที่มองเห็นเธอยืนอยู่ชัดเจน เขายกมือขึ้นขว้างลูกดอกใส่เธออย่างรวดเร็ว ไอริสเบิกตากว้างยืนตัวแข็งทื่อราวกับถูกสะกดไว้ ทันใดนั้นก็มีสายลมพัดผ่านอย่างรุนแรงและรวดเร็ว กิ่งไม้โบกพัด ใบไม้ปลิวว่อน มีเสียงตุบดังขึ้น ลูกดอกอาบยาพิษถูกลมพัดหล่นลงบนพื้นใกล้ๆเท้าของเธอ ชั่วเสี้ยววินาทีนั้นเอง ไอริสก็หวนนึกถึงเหตุการณ์ในอดีต ภาพเหล่านี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าตอนที่เธออยู่ในสนามรบ นี่มัน เอเวลิน เอเวลิน เป็นเจ้าใช่หรือไม่ เจ้ามาช่วยข้าสินะ ปรากฏกายให้ข้าเห็นเถิดนะเอเวลิน ไอริสหมุนตัวไปรอบๆ ร้องเสียงดังลั่นป่า โดยไม่สนใจร่างของชายชุดดำที่นอนนิ่งบนพื้น เอเวลิน ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ที่นี่ ได้โปรด ข้าคิดถึงเจ้า ออกมาเถอะนะเอเวลิน เธอยังคงร้องเรียกอดีตภูตรับใช้ น้ำตาพรั่งพรูอาบแก้มสวยของเธอ เจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือ เสียงของเด็กชายวัยรุ่นดังขึ้นข้างหลังเธอ เฮ้อ แต่ก็ยังดีที่รอดมาได้นะ ไอริสหันไปมองตามเสียงทันที ใครกัน เจ้าเป็นใคร คนที่ช่วยเจ้าไว้อย่างไรล่ะ เด็กหนุ่มตอบ เขาเดินไปหยุดยืนอยู่ข้างๆร่างของโจรชุดดำ ก่อนจะนั่งลงเอามือรองใต้จมูกและจับข้อมือเพื่อตรวจดูให้แน่ใจว่าไม่มีสัญญาณชีพแล้วจริงๆ ไม่จริงน่ะ นั่นไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ ไอริสพึมพำกับตัวเองก่อนจะเรียบเรียงลำดับเหตุการณ์ในหัวอย่างรวดเร็ว ภูตใช่ไหม เจ้ามีภูตประจำตัวใช่หรือไม่ ไอริสรีบถาม เด็กหนุ่มคนนั้นยืนจ้องหน้าเธอ เขาหรี่ตาลงเล็กน้อยราวกับกำลังประเมินเธออยู่ ก่อนจะเอ่ยตอบ ไม่ใช่เอเวอลินของเจ้าแล้วกัน ไอริสตาโต เธอพุ่งตัวไปหาเด็กหนุ่มทันที จับแขนของเขาเขย่าอย่างแรง เจ้ามีภูตจริงๆด้วย เจ้าเป็นใครกัน ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ในป่านี้ได้ล่ะ แล้วทำอย่างไรเจ้าถึงมีภูตอยู่กับเจ้าล่ะ ภูตของเจ้าชื่ออะไรหรือ เจ้าสอนวิธีอัญเชิญภูตให้ข้าได้หรือไม่ เจ้าก็ใจเย็นๆก่อนได้หรือไม่ ถามรัวมาแบบนี้ข้าฟังไม่ทันหรอกนะ หนุ่มน้อยรีบแกะมือเธอออกจากแขนของเขาอย่างหงุดหงิด เจ้าชื่ออะไร ไอริสตั้งคำถามใหม่ ฟราน แล้วเจ้าก็อย่าเพิ่งถามอะไร ข้าขอถามทางก่อน ถามทาง ไอริสยืนมองเด็กหนุ่มตรงหน้า เขากำลังยืนหลับตาราวกับทำสมาธิไปชั่วขณะ ก่อนจะลืมตาขึ้น ไปกันเถอะ เจ้ายังเดินไหวใช่หรือไม่ เขาพูดพร้อมกับเดินนำหน้าเข้าไปในป่า ไปไหนหรือ ไอริสเอ่ยถาม เธอยังคงไม่เข้าใจว่าเหตุใดเธอต้องเดินตามเด็กหนุ่มคนนี้ไปด้วย เธอควรจะกลับไปยังทิศทางที่เธอจากมาเพื่อกลับไปหาองค์ชายไม่ใช่หรือ ไปหาคนที่จะตอบคำถามทั้งหมดของเจ้ายังไงล่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ